สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง
มาดามเฮ็ดจ้ะกับ Enjoy Lifestyle in Denmark จ้ะอันเขาป่าหาเห็ดปะ
ไป
อันกรีดแห้งบ่ได้เด้อจ้ามื้อนี้เด้อกวางบ่ได้ตกใจอันกุจี้ขี่บ่ได้รำคาญกันแล้วกันแล้วมื้อนี้เจ็บท้องจ้ะหกเม็ดกินยามื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
หนาสีดหนาเสี้ยวเอื่อยคอย
หน้าซีดหน้าเสี้ยวเบิ่งแน่จ้ะ <laughs> ไปจ้ะไปลุ้นกันว่าสิได้เฮ็ดบ่นะจ้ะเนาะไปจ้า
ไป ไปลุ้นกัน จ้ะ
อู้จ้ามาเบิ่งเบิ่งมาเบิ่งว่าเฮ็ดอีหยังนี่คะเห็นบ่นี่คะกิ่งไม้มันบังนี่ อุ้ย เห็ดเผึ่งเลือดขาปักไงหนึ่งจ้ะ เห็ดเผึ่งเลือดแพทเอ้ย อุ้ยขาใหญ่อีหลี ลากเลือกเลือกโอ้ยมึงแน่จ้ะ ว้าย โพดโพบักโม่บักแตงจ้า มื้อนี้เก็บแบบเงียบๆเฉียบๆจังหน่อยนะจ้ะเนาะ <laughs> กิดบ่ได้ ดอกนี่จ้ะโอ้ เห็ดเผึ่งหวานเห็ดเผึ่งหวานหน่อย
นั่นน่ะห้อยเขาตัดขาอยู่
จังหวะมึงแน่นี่จ้ะ ไปจ้ะแหกตะกร้าไป มาดามเฮ็ดเพิ่นโอ้เลยสิตกหลุม <laughs> ตกหลุม มึงแน่นี่จะลืมเปิดกล่องไงเบิ่งมึงงัดเอาเฮ็ดเมื่อกี้นี่จ้ะ เฮ็ดเพิ่งเลือดดอกนี่จ้ะ ให้หน่อยงัดเอาจ้ะเฮ็ดตุปูอยู่ขาเพิ่นอ้วนๆซะ มาสร้างว่าแต่พ่อแม่พี่น้องมาดามเฮ็ดเพิ่นมาดามเฮ็ดเพิ่นยางผ่านจ้ะเบิ่ง <laughs> ตามันเป็นแนมแต่เฮ็ดตาแตกแหกตาตื่น เพิ่งแน่จ้ะ <laughs> ดอกงามขนาดจ้าอุ้ย งามคัก เพิ่งแน่จ้ะอุ้ย ไปจะหาตัวจ้ะ จ้ามาพออีกดอกหนึ่งเลยจ้ะ ไว้ ขาเพิ่นเห็นว่าจ้ะ ขาอวบ ดอก งามขนาดจะเฮ็ดตุดปูจ้ะ คุณนะอุ้ย ไปจ้าหาตัวจ้ะ แต่ว่าก็ห้อยคนมาตัดอันเอาหลายแล้วล่ะจ้ะมาทีหลังเพิ่นเนาะ เลิกงานแล้วก็มาลด เห็นบ่นี่จ้าตั้งตุดปูดอยู่นี่ เพิ่นนะจ้ะ อุ้ยดอกงามขนาดเนาะจ้ะเนาะคุณราคาเพิ่นเห็นบอก วาย ไปจอถ่ายรูปเบิ่งแป๊บถ่ายรูปแป๊บจักแป๊บกันเด้อจ้ะ ดอกแง่คักเนาะจ้ะเนาะอื้อฟังเสียงเด้อ พุ่นน่ะ โอ้ งามอยู่จ้ะ เอาคือเก่า ว่าขามันแข็งอยู่นะจ้ะเนาะ หาตัวจ้า มันเฮ็ดเพิ่งอัน เฮ็ดเพิ่งเอียงก่อนละเฮ็ดเพิ่งเขากำบ่จ้ะโอ้ยสองดอกหน่อย <laughs> มุดเอาจ้ะ
ได้นางงามอยู่ดอกหนึ่งพี่น้องนี่
ลมดีๆจ้ะ พากันนั่งตากขาเห็ดอันตากลมอยู่แว่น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 นี่แหละจ้ะ
ขึ้นฮอดบ้านเฮาเนาะพี่จอย
แม่นอยู่ข้างใน
นาเกี่ยวเขานี่แหม ลมจังซี่แหม ลมพัดเขาดอเขาว่า
<laughs> พี่บ่ฮู้จักเขาดอกน้ำเขาดอกแพท
<laughs> จอยเราบ่รู้จักเขาดอแท้
จ้ะบ่ฮู้จักเขาดอกจ้ะ อันบ้านเจ้าอยู่เทิงเขา
เอาเรื่องนี้จ้ะ ไอ้ลมคือส่งแห้งแต่จ้ะ
ลมแห้งขนาดมื้อนี้
ถ้าบ้านเฮานี่เอิ้นลมแรงได้นี่
แม่นบ่
แม่น บ่แม่นลมแรงได้ประเทศ DENMARK เขาเป็นประเทศที่ลมลมแห้ง เขาเลยบ่มีเวลาสิให้แล้ง
<laughs>
<laughs> ลมแห้ง ฝนก็ตกดีอยู่ แต่ว่าฟ้าวตกลงมาเด้อเห็ดบ่มีให้เก็บแล้ว ไม่มีเห็ดให้เก็บแล้ว อ่าเดี๋ยวพ่อหมอแกงอยู่เด้อเห็นเปล่าไป
ว่า ได้หันแล้ว มาเด้อพระเจ้าเฮ็ดไปแกงมาเอาผักอีตูไปเอาผักอีตูมาแลกเด้อจ้ะ <laughs> บ่อยากได้หยังพวกจอยอยากได้แต่ผักอีตูแหละจ้ะพวกเจ้ามาเอาเฮ็ดไป
จ้ะหมู่เฮาก็ โยนเห็ดข้ามทะเลไปแล้วก็ให้เพิ่นโยนผักอีตู่มาให้เฮา
พวกจอยเอาเฮ็ดอันใส่เรือลงไปให้เด้อจ้าเด้อพวกเจ้าก็ส่งอันผักอีตูเทิงอันเครื่องบินมาให้พวกจอยเนี่ย <laughs>
ขางามค่ะเห็ดป่านี่เบิ่งขาเจ้าล่ะพี่จอย ขาตันดีบ่
ขาอ้วนตุปุอยู่
ขาเราบ่ค่อยมีแมงกินพร้อมนะ ดอกมันกลุ่มอันนี้ว้าย โอ้เอาไม่ได้เลยพี่น้องจ๋าเอาได้อยู่ อืมเอาได้อยู่ส่วนนึง แต่ว่ากินหลายก็เอา
<laughs> กินไรก็บอก
นี่จ้ะ อืมเบิ่งขา
ซ้ำนี่แหละจ้ะพ่อได้แกงหน่อยนึงเนาะสิพาไปป่าใหม่จ้ะ
ปลาใหม่จ้ะปลา
โอ้ย นี่จ้ะ อุ้ย อัน เจ้าของป่าเพิ่นก็เฝ้าดอกเห็ดอยู่
เจ้าของป่าบ่
<laughs> จ้าเจ้าของป่าเพิ่นเฝ้าดอกเห็ดอยู่ไหม คักใช่เลย เห็ดไข่แม่มด เห็ดหลังแตก เห็ดไข่แม่มดเห็ดหลังแตก นี่จ้ะ เห็ดเผึ่งเอา ดอก จ้ะเอาเอาเอา มึงนี่จ้ะ เห็ดเผึ่งเขากำ มึงแน่นี่จ้ะอุ้ย เห็ดเผึ่งเขากำจ้าสองดอก ใส่แล้วอีกดอกนิดหน่อยเห็นอยู่เมื่อกี้ เกือบเหยียบเกือบเหยียบ นี่ดอกหนึ่งจ้ะ เอา ใส่ราคาขึ้นมาไหมลูกละ หน่อยคักจ้ะ ดอกนี่อุ้ยดอกนี่เกือบเหยียบเพิ่น บ่เห็น นี่จ้ะ นี่อีกดอกหนึ่ง ถึงกิ่งใหม่ขึ้นมาก็เลยสิดอกหมวกคัก นี่จ้ะ อวบๆอ่อนๆดอกละค่ำเนาะจ้ะเนาะ โอ้ยเพิ่งเฮ็ดเพิ่งดอกนี่จ้ะ โอ้ยเท่าหรือยังคะ ดอกบักไงนั่นจ้ะ ขาแน่นๆจ้ะ นะจ้ะ ตุปุอยู่นะจ้ะเนาะ ไปใส่ละมาดามเฮ็ด พุ่นนะจ้ะไปทางพุ่นละมาดามเฮ็ดพุ่น มันเพิ่งสองดอกนี่ก็เอาแม่พี่น้อง เห็นว่าจ้ะ อู้ดอกนี้เพิ่นเฒ่าแล้ว ไว้นะจ้ะเนาะ แต่ว่าดอกนี้จ้ะว่าไง เฮ้ยตุปุอยู่จ้ะ ดอกบักใหญ่นึงจ้ะ อย่าง ทั่วป่าหากระพอดอกเดียวนี่แหละจ้ะ กำลังงามจ้ะ ไง เฮ็ดตุปุอยู่ หาตัวจ้า ไปใส่ละบุ้มมาดามเฮ็ดกัน จะนั่งงงอยู่ผู้เดียวนี่แหละจ้ะ <laughs> เห็นเห็ดผึ่งก็กำมาจ้ะ แม่นี่ดอกอ้วนๆนี่ พุ่นน่ะ งามขนาดนะจ๊ะเนาะ ดอกกำลังก็แกงจ้ะ เม็ดดอกนี้จ้ะ เห็ดผึ่งยังคะ เห็ดผึ่งอันนี้จ้ะเบิ่ง บ่เอาจ้ะ เฒ่าแล้ว เบิ่งจ้ะ ยายลำดวนเสียงมาดามเฮ็ดย่างกัน ลัดป่าแตกขวบๆมาหากันจ้ะ มาพ่อดอกนี้จ้ะเบิ่งไง อุ้ยดอกอวบปักไงนึง ไงนี่จ้ะเห็นบ่ อุ้ย อวบๆจ้ะ โผล่ขึ้นอยู่ในหมองดิน นี่อีกบ่คะว่าเข้าเจ้าเอาแล้วนี่จ้ะพุ่น ว่าเข้าเจ้างัดเอาเข้าเจ้าประกบปากหลุมจ้ะ จ้าไปหาตัว จ้าอีกดอกหนึ่ง พุ่นน่ะขาขาวๆหืม ตุปุอยู่จ้ะ เจ้าเห็นบ่คะนี่ แล้วกั้งจ้องอยู่ใต้งาไม้เห็นบ่นี่ <laughs> พ่อแม่พี่น้องเลย
โอ้ย
สะอ่อนคักเนาะ
คุณน่ะพี่น้อง
พุ่นน่ะแม่นบ่เด็กดอกหนึงพุ่น
แมนแมนแมนเห็ดผิดจ้ะ
บ่หลังตาแตก
นั่นน่ะดอก
นั่นดอกหนึงอืม
คุณน่ะพี่น้อง
เห็นบ่จ้า
เก็บจ้ะเก็บเก็บ
อืมเอา
มีกระดอกนึงจ้ะแต่ว่า ผิดจ้ะ
เห็ดพิษ
ดอกนี้เห็ดพิษ
อื้อหือเบิ่ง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 
โอ้
ว้าย งามขนาดจ้ะมาดามมาดามแจ๊ปักจบจบอยู่
แจะปากจิ้งจกมาเป็นร้อยๆตัวเลย
จิ้งจก พามาเก็บเห็ดไปพามาเลี้ยงขี้เกียจ
สิพามาหาใส่จับขี้เกียจ
อุ้ยมึงดอกนี่
โหดโพเนาะ
มาอะไรเนี่ย
จอย
อู้ เบิ่งจ่าของมาดามเห็ดเพิ่นอือหือเพิ่นไปงัดเอามองได้มาบักใหญ่นึงเฮ็ดตูดปูดอยู่จ้ะ
เอ๊ะ เพิ่งสิพ่อนี่แหละจ้ะ
เออเนาะ
มื้อนี้ ปกติ
นี่ติ
ขนาดเห็ดมันออกก็อันนี้ เข้ามามันว่ายแล้วปลาหนู
มันว่ายแล้วเขาเจ้าเขาเจ้ามาเอาไปก่อนแล้ว
อืม มัน
ไปจ้ะหาตัว อีกดอกหนึ่งจ้าพุ่น เห็นบ่พุ่นละจ้ะ จะสิงัดขึ้นไหมพุ่นอุ้ย นั่นละจ้ะ นี่ห้อยเขาเจ้ามาเอาอยู่ข้างๆเนี่ย เขาเจ้าบ่ปิดหลุม ห้อยเขามาตัดขาเอาอยู่ข้างบ่ปิดหลุม หาตัวจ้า เจ้าป้าเพิ่นก็หิวปล่อยเพิ่นกินนะบึง อุ้ย หวายสองดอกค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หวายนี่ดอกหนึ่งหวาย หวาย อย่าเด้ออย่าเด้อให้ได้เศร้าเก็บท้องก่อนนะปฏิหนวกหูแล้วจากกันจอได้กรีดขึ้นบนแล้ว ตอนนี้เราซึมยาอยู่ ปล่อยแล้วจ้ะ ดอกอ้วนๆอวบๆจ้ะมีอีกบ่คะ แม่นบ่คะในกอหญ้านี่คะ วาย มันเอาไปได้วายมันหน่อย วาย มันไม่ได้ยังส้นขึ้นมามานั่นแกะหญ้าออกเบิ่งในให้ตูดปูดจุจ้า วาย เพิ่นบ่ถึกแดดจักเที่ยเบิ่งนะ
ขาวจนสนิทเลย
เออขาวจนซีดบอกว่าให้อาบแดดอาบแดดก็บ่เชื่อ อืม เบิ่งแน่จ้ะงามขนาดเนาะ หาตัวจ้ะ เห็นบ่จ้าว่ามันเกิดอยู่หม่องใดนี่พุ่นน่ะ เราอึดหมองเกิดขนาดเบิ่งแน่จ้ะ เฮ้ย เกิดอยู่ในหลุมในนั้นนะจ้ะพุ่นน่ะ พุ่นนี่ห้อยกระจอบเอานี่ มาแม่นเบิ่งแน่จ้ะ เสร็จแล้วมาดามเฮ็ดเพิ่นรออยู่สวนนั่งพุ่น หัวหน่อยๆเองติ ขาบักใหญ่ติ มาเบิ่งมาเบิ่ง บ่สิอดท้องบ่ได้สะเทือนฮอดท้องจ้ะเบิ่งแน่นี่ พวกเจ้าเห็นน้ำข่อยบ่นี่มาเบิ่งเอาเด้อนี่มาเบิ่ง เอิ้นเอิ้นมาดามเพิ่นมาก่อนจะสิเปิดอันเปิดอันตัดริบบิ้นพร้อมเพิ่น
เอาคอยตักน้ำในริบบิ้น
มาเบิ่งมาเบิ่งจ้ะว่ามันอีหยังเนี่ย
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยวัดอยู่
มาถ่ายเบิ่ง
มีหดลูกแล้วเด้อ
มาละพุ่นน่ะ
พูนะพี่น้องเอาเปิดเปิด
พุ่นน่ะลูกเพิ่นก็อยู่นั่นน่ะเบิ่งเด้อจ้ะเบิ่งเด้อ
เปิดเปิด ป้า
ว้าย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เว้ยเบิ่งแน่จ้าพวกเจ้าว้ายมีหดลูกมันอยู่ข้างล่าง
พี่ลูกอยู่ทางพี่น้ำเด้อครอบครัวหนึ่ง
อืม
ครอบครัวหนึ่งพี่น้อง้
โอ น่ะเบิ่งฟังเด้อจ้ะ ว้ายจะได้ยินบ่คะ
ว้าย ว้าย
ว้าย
พี่น้องมันมวน
ว้าย
ฟินฟินอยู่เด้อ
พอได้ฟินฟินอยู่เด้อจ้าได้เบิ่งสะออนดอกเห็ดมึง ว้ายฟังเสียงอุ้ยดอกงามขนาด
พูด
มึงแน่จ้าพ่อแม่พี่น้องเฮ้ยนะ มึงลูกมันน่ะผิดไป เฮ้ย เธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มองเพิ่นว่า นี่จ้ะมึงแฟมิลี่เพิ่นนี่ ไปนะจ้าเนาะ เอ้ยปวดโพบักโม่บักแตงดอกบักไงได้ตัดลิบบินก็มาดามเฮ็ดเพิ่นจ้าดอกนี่โพดแล้ว <laughs> ดอกบักไงนึง ได้ตัดมาลิบบินน้ำเพิ่นได้ตูดปวดอยู่ เห็นบ่จ้าอยู่ไสนี่จ้านี่ดอกหนึ่งจ้าผลเห็นบ่เดี๋ยวยกใหม่นี้กันเด้อจ้ะ <laughs> มึงเนี่ยจ้ะโอ๊ยดินแห้งๆจ้ะ พุ่นน่ะวาย ปิดไว้จ้ะปิดไว้ พุ่นน่ะอื้อ ดอกขาวๆอวบขาแข็งๆจ้ะพ่อแม่พี่น้องเลย ดอกนี้จ้ะ งามบ่ พุ่นน่ะขาวขนาด อื้อดอกปักไงนี่ อือหือดิน ซุ่มขนาดเนาะจ้ะเนาะ พุ่นน่ะดอกแค่ตุดปูดจ้ะ แต่สะอ่อน <laughs> ใบแวงหมวกแวงน่ะจ้ะกระสร้างเอาคือเก่า
บ่ไป
บ่บ่ไป
บ่ไปก็มา
ไปก็แม่เบิ่ง
อืม
อันเฮ็ดมาดามเพิ่นนั่นเพิ่นพ่อได้จ้ะ
มา มามาเบิ่งน้ำกันพี่น้องจ๋า
มันสะอ่อนบางนึงก็ไปซื้ออันไปลุ่มตัดเป็น้บินริบบินดอกใหญ่ๆนั่น
โอ ยมามา มาตัดริบบิ้นดอกนี่บัง
<laughs> ตัดริบบินดอกนี่
อืม
เอาจะตบเบิ่งดู
โอ้ย
วายวาย
โว้ยแล้วก็แข็งคักได้พี่จอย
วายเบิ่งขาขาวจุนพุนวายมาปวดมาโพ
มึงว้าย โอ้ย โผดโผบักโม่บักแตงพูนะ
<laughs> ดอกบักใหญ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แล้วก็อีกอีกดอกหนึ่งเห็ดอันนี้ เห็ดกอเห็ดกอมาเบิ่งเห็ดกอ
เฮ็ดอีหยัง เฮ็ดกอ
นี่นี่นี่ เห็ดลังแหลเห็ดกอนี่งามค่ะพี่จอย
อ๋อนี่นะ
อืม นี่เห็นบ่
นี่บอกเขาเอิ้นเฮ็ดกอ
เออนี่แหละ
เฮ็ดกอเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งมาดามเพิ่นที่โอ้ขาขาวงามแต่ว่า
นี่ นี่ อืมขาขาวงามเห็ด
เฮ็ดกอกับเฮ็ดน้ำหมากอันเดียวกันบ่
เห็ด บ่คนละอันอันนี้เห็ดต้นนี้นี่คนคน
บ่
DENMARK คนพื้นที่อยู่นี่เขาเก็บ
บ่
กินดีดีอืม
เอาตีไปไว้อีกแล้ว
เอาในหนังสือก็มีเลยนี่นี่
แม่นอยู่ในหนังสือมีอยู่บ่เคยเก็บจักเที่ยว
อืม จ้ะนี่
เฮ็ดมาดามเพิ่น
ไปห้ามาตัดขากันนี่
มันได้หลายแต่ละเพิ่นไปงัดเอางัดเอา
ได้หลายเติบ อืม
แต่ดอกอุบใหญ่ๆจ้ะ
งัดทางงัด เจ้าในดอกนี่ก็ซิ่งไปก่อนอุ้ยของเพิ่นก็งามได้พี่น้องเบิ่ง
สิ่งก็ได้แค่นั้นแหละแต่บ่งามแต่เม็ดมาดามเพิ่นดอก
จ้ะ ไปไป
ไปสิพาตัดเฮ็ดสิพาเมื่อบ้านแล้วพ่อแม่พี่น้องก็หิวข้าวแล้วจ้ะ นี่จ้ะนี่แหละเฮ็ดที่หามาเมื่อกี้นี่สิพาตัดขาได้บัดนี้
อยู่คนละมุมก็เอ่ยจอยเด้อ
อยู่คนละมุมกับมาดามเฮ็ดเพิ่นจ้ะ อุ้ย
น้องจินเราไปเที่ยวตัวพี่จอย
ไปเที่ยวไสก่อนมื้อนั้นเขียนถามหาน้องกินมึงนะจ้ะดอกนี่
นี่เพิ่นไปเที่ยวไสบุเพิ่นว่าอีหยังนี่ล่ะ
เขียนไปถามน้องกินอยู่ว่าน้องกินไปเที่ยวไสก่อนพี่เห็นพี่อ่านบ่รู้ <laughs> ดอกนี้จ้ะ พี่อ่านบ่เข้าใจน้องกินเขียนบอกพี่อีกเนี่ยว่าซั่น
พี่จอย
อือพูดเนาะ
ถูกโอ้โหแตงเด้อพี่น้องเอ้ย
อืมคัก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 จ้ะ เคลียร์ออกกัน
ตอนนี้ได้หลายเติบหลายดอกอยู่พี่น้องจ๋า
ได้หลายดอกอยู่ได้พ่อแกงอยู่จ้ะ
ไว้ ขาดพระอีตูพอสิเขาไปเอาพระอีตูอันซื้อพระอีตูก็บ่ได้ไปจ้าเครือข้าจะเก็บเห็ดเดี๋ยว
เห็นบ่เนี่ย ป้าตะเก็บเห็ด
คอยสิแกงให้กินดอกพี่น้อง เดี๋ยวสิแกงสู้กินเด้อนี่เห็ดฟาน มาตัดขากัน
สิพาตัดอันนี้ เพิ่นจะเขียนอันตัดขา <laughs> ข้าวที่แล้วน้องไม่อันนั่งแบบจอยตัดขาออกหลายพ่อแม่พี่น้องเสียดายว่าซั่นมันก็เป็นอันมองจุดเนาะจ้ะเนาะบางเที่ยก็อันมองบ่เป็นมันมองจุดก็ก็ตัดออกหลายคือว่าล่ะ <laughs> ธรรมดาเนาะจ้ะเนาะน้องใหม่
น้องใหม่
น้องใหม่จ้ะ
การเก็บเห็ดของแต่ละคนแต่ละสไตล์บ่คือกัน
อืมมาคือกันดอกจ้ะ
เด็ก
น้องมงน้องใหม่จ้า ตัดเห็ดเพื่อนๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ อืมพวกจอยสิพาตัด จอยสิพาตัดจะตัดออกบ่หลายดอก วันนี้ได้เห็ดบ่หลาย <laughs> เรื่องของเรื่อง
เรื่องของเรื่องเลยจ้ะ
เรื่องของเรื่องตัดบ่หลายจะตัดเห็ดออกบ่หลายเพราะว่าเห็ดมันหน่อย
พี่น้องจ้ามามาตัดแดดซองบ่
อืม เป็นไงนี่จ้ะ เห็นบ่เลย
นี่
หืม
เอาดอกนี่ก่อนเลย
ตะปุติปิขาขาวขาวอวบๆจ้ะ เริ่มหิวข้าวแล้วมื้อนี้ไปเฮ็ดมาเฮ็ดงานมื้อเช้านี้บ่ได้ฮอกอันแนวกินมาจ้ะ <laughs> จักว่าค่ายากอีหยังนำธุรกิจตื่นเช้าเนี่ย ตื่นขึ้นมาซัวศีลทำความรู้จักกับเจ้าของพ่อแม่พี่น้องเลย <laughs> ว่าสร้างดีบ่ ได้กาแฟอย่างเดียว ก็ไปแล้วจ้ะเฮ็ดงานยามมื้อเช้า
โอ้ย I love you
อ้าว
<laughs>
ไอ้ลืมเฮ็ดไปแล้วบัดนี้มาดาม
นี่เบิ่งดอก
มื้อนี้พี่พรก็บ่ว่างบ่ได้มานำ
ไอ้พ่อแล้ว ยากธุรกิจเล่ามัน
ธุรกิจพี่พร
นี่จ้าเบิ่งสองคู่แฝด เฮ็ดตัวนี้ห้าสิตัดออกสีได้เลยพี่น้อง ห้ามเสียดายนะจ๊ะ
นี่จ้ะเห็นบ่นี่ ดอกสวยๆตรงนี้นี่จ้า
พิจารณาจะละซ่อมดอกนี่กันพี่น้องโอ้ยเอาบ่ได้เลย
พิจารณา
เออเอาได้อยู่จ้า
ตัดมองเรื่องๆออกเนาะ
อืม
ไปนี่กสินก็เป็นพัดเห็ดจะช่วยทิศกิน ไอ้ที่ถ่ายกินข้าวแล้วจ้ะ
ไอ้ที่ขากินเข่าบ่
ถ่ายกินข้าวแล้ว เมื่อวานนี่กินข้าวเหนียวแล้วค่ะเด้อ
โอ้ย เมื่อวานนี่หมูเจ้าโอ๊ตคอยอุตส่าห์อันมกหน่อไม้มาห่อมาสู้กินกัน
วาย มาสร้างว่า
คอยได้กินสองมื้อมื้อนี้คอยห่อมากิน
วาย
พากันเอาดูดกัน
<laughs> มาดามเฮ็ดมกหน่อไม้บ่ทรงสิก <laughs>
มกหน่อไม้ห่อข้าวเหนียวมาพร้อมห่อใส่ซองมาว่ากะว่าก่อนเข้าป่าเฮาต้องกินข้าวกัน
เอ้ย พุ่นน่ะ
เลิกงานแล้วบ่มีผู้ใดมาจากคนพี่พรก็มาตอนบ่ได้กินสักพี่พรคือกันพี่พรก็บ่ได้กินเพราะว่าเรามา
น่ะ
เก็บเห็ดแล้วก็ออกจากป่ากับมืดพอดีเนาะ
แม่น
ก็เลยบ่ได้กิน
อดเลยเมื่อวานนี่
อืดอืด
เมื่อวานข้าตั้งแต่ไปกับไอ้ทิศไปเลาะเบิ่งอัน อันโต๊ะเก้าอี้จ้ะเกิดมาใส่ในห้องอันอีหยังก่อนล่ะ ห้องทำงานเนาะเขาเอิ้นเนาะ
คนชั่วของเฮ็ด
ห้องเฮ็ดงาน
ของเฮ็ดงาน
เฮ็ดเป็นออฟฟิศ <laughs> บอกคือคือได้จ้ะออฟฟิศ <laughs> ห้องเฮ็ดงานจ้ะ
จ้ะ
ก็หลอกกันไปเบิ่งนั่นเบิ่งนี่เบิกหลอกกันไปแล้วบ่ซื้อหลอกกันย่างจนเมื่อยจนลอย
แต่บ่ได้เก็บ
หมู่สิเข้าป่าก็ได้บ่ได้มาเข้าป่านำหมู่
บ่ได้มาเข้าป่าน้ำซ้ำ
เอ้ย
บ่ได้กินหมกหน่อไม้พร้อม
หมกหน่อไม้ก็อด ทั้งศูนย์
หมกหน่อไม้บักย่างแซ่บ
<laughs> พุ่นน่ะ
มื้อนี้แพทก็เลยห่อมากินหม้องเฮ็ดงานเลย
มาดามเฮ็ดเพิ่นหมกหน่อไม้แซ่บแซ่บเพิ่นหมกยามใดนั่นคือเฒ่าย่าอยู่บ้านหมกรสชาติเดียวกันเด๊ะเลย
เฮ็ดหมกให้กินเด้พ่อแม่พี่น้องควรนะ
แซ่บเด้อจ้ะการันตีได้เลยว่ามาดามเฮ็ดเพิ่นนั่น หมกหน่อไม้นี่สุดยอดเลย
สูตรแม่ใหญ่เฒ่าอยู่เฮือนจ้ะ
นี่จ้า
แม่ใหญ่เฒ่าสอนมา นี่จ้ะ พ่อแม่พี่น้องเพิ่นขอมาเฮาก็จัดให้นี่พี่จอยพี่ใจเฮาตัดขาไปนำ
จัดให้ อืม
ตัดขาให้เบิ่งเด้อเก็บเสร็จแล้วก็มานั่งตัดกันไป
เหลาขามันปานเหลาดินสอพ่อแม่พี่น้องเลย
นี่
นี่จ้ะ
ดอกโตป้านี่ได้ดอกนึงป้านั่นได้สองดอก นี่ขา
ขาแข็งดีขนาด
เดี๋ยวออกหลายเด้อพี่น้องเดี๋ยวเสียดายเด้อแล้วเป็นแม่งเห็นบ่เป็นแม่งแนวนี้เลย
แต่เป็นแมงก็เสียดายบ่ได้ละจ้ะเอาไปก็กินบ่ได้ <laughs> บ่ แล้ว
กินแมงเข้าไปด้วยวะจ๊ะ
อุ้ย
ไหน
ได้วิตามินเพิ่ม <laughs> ปฏิบัติตะนอนปลาแดกก็กินดอก อันนั้นมันก็นอนปลาแดกเนาะจ้าเนาะ
รสชาติเลยพี่น้องนอนปลาแดกก็นอนเห็ด
<laughs> คนละรสชาติ
นอนปลาแดกมันก็สิมันมัน
เบิ่งใจเบิ่งตำๆอีกจักหน่อยนะจ้ะพวกเจ้าเห็นบ่
เฮ็ดผงเลือดดอกนะโอ้ยนั่น พี่น้องเห็นบ่ โบ้ย สุดยอด แล้วก็นี่เบิ้งเฮ็ดผงเขากำดอกนี่เบิ้ง เบิ้งขาแล้วโอ้ยหยานี่
ทั้งพุ่นกับเว้าเรื่องตัดเฮ็ดทั้งนี่ท้องทั้งทั้งจอยห้องแล้วจ้ะ ห้องแล้วท้องร้องแล้ว
หิวข้าวแล้วพี่ไว้ขาเนาพี่น้องจ้ะ
อยากกลับบ้านแล้วไปกินข้าวแล้ว
อืม
สิกลับเป็น
อืมใส่ซ้ำนี่
เฮ็ดลาดนาสวยที่กินบ่
ไปไปจัดการรัดนาเฮ็ดแสบเด้อเขาบอก เฮ็ดเพิ่งดอกอ่อน
โอ้ย อันนี้ขามัน ขามันเป็นจังซี่แล้วจ้ะเอาไปก็กินบ่ใส่ ก็ต้องตัดออกเพิ่นบ่แม่นว่าตัดออกหลายเด้อพุ่นน่ะ ตัดจนจำหมวก หืมได้ซ้ำนี่ละจ้ะ
เฮ็ดหางไก่นั่นออกเนาะ
หืม
ฝนตกมานี่รอบนี่ล่ะเฮ็ดหางไก่ก็จะออกเฮ็ดจำก็จะออก โอ้ยเก็บเห็ดต่อเนื่องเด้อพี่น้องเด้อ
เก็บตลอดปตลอดปีละปีนี่
จ้ะ เฮ็ดอันนี้บ่ก็เดี๋ยวก็เฮ็ดนางลมเฮ็ดหูหนู เบิดหนาเฮ็ดได้คุณค่ากับค่าเก็บผัก เก็บผักเก็บหญ้า
เก็บผักเก็บหญ้า พ่อหนาหิมะมากก็งัดเฮ็ดงัดอันงัดอันนี้มาออกมาแกงโซ่
แกงโซ่ กินโชว์กินโชว์
อึดแต่อึดแต่แนวสิโซ่พ่อแม่พี่น้องติ
อืม
อันนั้นนะนี่ ขานี่จ้ะ
บ่ต้องเบิ่งหน้าแพทย์ได้พี่น้องเด้อเบิ่งดอกเห็ดแทนเพราะว่า
เบิ่งดอกเห็ดขาเห็ดนั่นละจ้ะ
มันสะท้อน เดี๋ยวเฮ็ดจั่งซี้
นี่จ้ะ
สะท้อนแสงพี่น้องสิบ่ฟิน โอ้ย
นี่จ้ะ
ดอกเห็ดหล่น
ต้น
<laughs> อันดอกเห็ดหล่นอะฮ้องว่าซั่นเด้อืม อืม ดอกนึง
อันเห็ดเพิงอันเลือดนี่ขาเพิ่นนี่
สุดยอดเลยนะ
แข็งปังเลยแข็งขาแข็งขาเนี่ย แกงนี่ก็แซ่บ จะมากินอันเห็ดอันนี้ละจะเห็ดเพิงเลือด
แพทย์มาเห็ดผึ้งเขากำ
เฮ้ย
อันท่านยูสมินเลยมองเขาไปเก็บท่านออกไปจอยหมองขาใหญ่ๆเห็ดผึ้งเขากำรอฝนตกเขาไปเบิ่งเนาะ
แมน นี่ละจะเห็ดที่ตัดออกเมื่อกี้นี่
อืม ดอก
ซ้ำนี่ละจ้ะ
อืมค่ะ
เห็นบ่พ่อแม่พี่น้องเห็ดขวบลงมาทางกองเอเลียอยู่พี่ มึงจะใส่เบิ่งอีกทีหนึ่งเด้อจ้าเด้อ